สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงถ้ำน้ำลอดเขาแดงนะครับ นี่ โอ้โห ปากถ้ำ พามาชมครับ บรรยากาศ ร่มรื่น อืม โอ้ มีต้นไม้ขึ้นตรงนี้ด้วย สวยจัง โอ้โห ระวังครับ มีลิงด้วย เอ้า มายังไง มายังไงเธอ
ดูถ้ำน้ำลอดเขาแดง จังหวัดพัทลุง มามามา ข้างในเย็นมากเลย
โอ้ เปียกไหม โอ้โห อืม พื้นเป็นทรายนะครับ เนี่ย ทรายไม่ทราบ ทรายตั้งแต่ น้ำทะเลหรือว่า ทรายมาถมก็ไม่รู้
ไปอาจจะลองดู
อืม ปรับพื้นอ๋อ ไม่ปรับพื้นให้เรียบครับ
นี่ทรายทะเลไหม
ฮะ
ทรายทะเลไหม
ไม่ผมว่าปรับพื้นให้เรียบมากกว่า
เออนั่นแหละเขาเอาทรายทะเลมา
อะไรจะเรียบขนาดนี้
ขึ้นไปข้างบน
นี่
หรือเราจะเดินลงไปนู่น
อันนี้เหมือนรอยเจาะนะครับ เจาะ เจาะบ้าง
อุ้ยเราอยู่ใต้บาดาลนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับจะจ่ายแต่จุดสำคัญสำคัญ ครับ ข้างหลังเป็นไงครับ ข้างหลังเป็นไงครับ สื่ออะไรครับ สื่ออะไรได้ครับ
อย่าถาม
เฮ้ย หินสีเขียว โอ้ เขาเป็นหยกแน่เลย
ไม่เป็นคราบน้ำ
<laughs> หินเขียวเต็มเลยครับ โอ้โห เอ้า นี่ก็ปูทางเดินเข้ามาถึงนี่เลย
รอ ไม่วิ่งหนีหรอก
ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ ถ้ำนี้ ถ้ำเขาแดง ถ้ำลอดเขาแดงนะครับ โอ้ นี่เป็นพระประธานครับ นี่ สีทองอลามแม่สวยจริงๆ สาธุสาธุ นี่ไงช่องหินขาดตรงนี้นี่
โอ้ my god
ไม่อะไรนี่ช่องหินขาดนี่ ถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็จะเห็นพอดีเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม นี่หินขาดผ่าครึ่งนะครับ สุดยอดเลย นี่ ไปไปเข้าไปตรงนี้ต่อ
เดี๋ยวเราเข้าไป
โอ้
ถ่ายก่อน ตรงนี้เหมือนบันได
เราจะไม่เดินตรงที่ไม่มีไฟนะครับเพราะว่าจะมีค้างคาวอยู่ นี่ตรงนี้
ที่แบบว่า
ตรงนี้หินตกมาแต่ไม่หล่นนะฮะ นี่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  วันดู เห็นไหม นี่
เออจะเดินเข้า
เนี่ย ค้ำไว้ ตรงนี้เป็นอันนี้น่าจะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ
ที่เราเดิน
ธรรมชาติ นี่ถ้าไม่มีไฟจะขนาดไหนนี่ฮะ โอ้โห อีหยังวะ อ๋อ ตรงนี้ได้เป็นทางตันแล้วครับแต่น่าจะไปได้แต่เล็ก
โอ้ย
ตามซอกหินซอกเขา
อืม
อืม
สาธุค่ะสาธุ เอาออกไปทางนี้ได้นี่
ไง ระวังหัว
โอ้ย
ไหน
โอ้ย ไปได้อีกอ่ะ นี่ ไปดูก่อน
<laughs> อย่า
นี่จะตันแล้ว
อย่าไปเลยครับกลับทางเดิมดีกว่า
ไม่ออกออกมีทางออกอยู่แต่ว่าน้อย
อ๋อ
ออกทางเดิมเถอะเหมือนเรามารอดไง
แค่นี้ก็เสียวแล้ว ถ้ามีเพื่อนมาเยอะๆก็จะไม่กลัวหรอก
โห ใจเป็นบาดาลไปเลยจ้า ตอนนี้เราอยู่ใต้เขาภูเขาบาดาลลึกเข้าไปอีกก็จะทะลุไปฝั่งตะวันเขาเรียกว่าอะไรตะวันตกหรือว่าตะวันออกก็ไม่รู้นะ เรามาเจอพระนอนนะเจ้าค่ะ แล้วเราก็จะเดินออกจากถ้ำแล้วนะคะบาดาล วัดถ้ำลอดเขาแดง ไกลมากนะคะเข้ามาลึกมากเลย ดูสิ คือบาดาลแท้ๆล่ะ เหมือนเราอยู่ใต้บาดาลเลยอะแบบใต้ภูเขาอะ เนี่ยนะคะ หินก็จะเป็นโพรง เป็นหลุมโพรง คือธรรมชาติอะเนาะสร้างสวยมากเนี่ย ดูสิ เป็นหลุมแบบ เหมือนโดมอะ เป็นเวิ้งครับ ไกลมาก ก็จะมี เนี่ยค่ะหินงอกหินย้อย เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ ลงมาจากชั้นหิน น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลงมาจากเขาชั้นหิน ก็มาขอพรกัน ตรงนี้เราต้องขึ้นไปนะ
ถือว่า Amazing มากครับ ใหญ่มาก โอ้ ไม่น่าเชื่อ โอ้ ใครผ่านมาพัทลุงครับ อยู่ในเมืองใกล้ๆครับ แนะนำมาครับ คุ้มคุ้มแป๊บหนึ่ง โอเค สวยมากครับ อ้าว ฝนจะลงแล้วนะครับ